สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะสนใจนะคะ สั่งตัดชุดเดรสกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะที่นุ่มสวมใส่อยู่วันนี้นะคะ คุณลูกค้าคะรอบอก สามสิบหก ค่ะ เอวสามสิบ นะคะสะโพก สี่สิบ นะคะ ความยาวเต็มชุดนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้า นิ้วนะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ส่วนสูงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรคุณลูกค้าคะใส่พอดีสวยเดินสะดวกด้วยคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าที่อยู่ในหุ่นตอนนี้นะคะ จะเป็นรอบอก สามสิบแปด ค่ะ รอบเอวนะคะ สามสิบสอง นะคะ สะโพก สี่สิบสอง ความยาวนะคะ เต็มชุดอยู่ที่ สี่สิบห้า นิ้วเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขาทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ตัดความยาวชุดเดรสอยู่ที่ สี่สิบห้า นิ้ว คุณลูกค้าขาความยาวแขนนะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขารูปแบบแขนมีแบบมีสองแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหวกด้านในแบบนี้นะ คุณลูกค้าขาสำหรับนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบด้านนอกแบบนี้ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบนะคะ เสื้อนะคะแหวกแขนรูปแบบไหนสั่งทำได้สั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาจะเป็นแหวกด้านนอกนะคะ ที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบปิดตรงแขนตรงนี้นะคะแหวกด้านในนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยชุดนี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาจากปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับงานผ้าไทยรุ่นนี้คุณลูกค้าขาเพราะว่านะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาใช้ผ้านะคะใช้ผ้าทั้งหมดนะคะสองชิ้นค่ะ ใช้ผ้าหนึ่งชุดใช้ผ้าหนึ่งชุดผ้าหนึ่งชุดเท่ากับสี่หลาผ้าหนึ่งชุดเท่ากับสี่หลาตัดเป็นชุดเดรสสวยๆแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะรอบอกเริ่มต้นที่รอบอกสามสิบสองนิ้วไปจนถึงรอบอกห้าสิบนิ้วตัดได้ค่ะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะชุดนี้ที่นุ่มใส่อยู่เป็นผ้าชุดนี้เลยเป็นผ้าเซตนี้เลยคุณลูกค้าขาผ้าเป็นเซตขออนุญาตเรียกผ้าเป็นเซตเพราะว่าหนึ่งเซตเท่ากับสี่หลาสามารถตัดชุดเดรสได้หนึ่งชุดคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท รับทั้งเซตแบบนี้เลยได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้เป็นลายโคมไฟผืนนี้เป็นลายโคมไฟนะคะสีสีน้ำตาลเม็ดมะขามคุณลูกค้าขาอันนี้จะเป็นน้ำตาลอมแดงเนาะน้ำตาลอมแดงนะคะคุณลูกค้านะสีน้ำตาลเม็ดมะขามสวยๆค่ะสวมใส่นะคะงานแต่งได้งานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่คุณลูกค้าขาสวมใส่เข้าวัดทำบุญสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยรวมไปถึงคุณลูกค้าขารูปแบบการวางลายผ้ารูปแบบการวางลายผ้าชุดนี้ที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะจะวางลายผ้านะคะใช้ตรงเชิงตรงนี้ชนหากันโอเคนะคุณลูกค้าขาแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าชอบแบบว่านะคะเป็นแบบลายทั้งตัวเหมือนอ่าเหมือนทางด้านหลังนี้คุณลูกค้าคะชอบแบบว่าเป็นลายทั้งตัวเลยนะคะได้เลยคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นเดียวกันถ้าเป็นลายทั้งตัวเราก็จะวางผ้าแบบนี้นะคะคุณลูกค้านะวางผ้าแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้ชอบนะคะการวางลายผ้าแบบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าขาวางผ้าสองรูปแบบขออนุญาตนะคะคุณลูกค้าขาทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขออนุญาตวางผ้าสองรูปแบบจะเป็นลายเตรียมตัวก็จะได้ลายนี้นะคะคุณลูกค้าขาวางลายเตรียมตัวก็จะได้ลายนี้นะคุณลูกค้าจ๋าแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะชอบนะคะล การวางลายผ้าแบบนี้คุณลูกค้าค่ะนี่ไงเราก็จะใช้นะคะตรงชายอ่าตรงชายผ้าแบบนี้แบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวต้องขออนุญาตพับก่อนอ่าตรงนี้หนึ่งแถบใช่ไหมอ่าโอเคแล้วตรงนี้ก็นำมาชนกันก็เป็นอีกหนึ่งแถบเช่นเดียวกัน แบบนี้ค่ะ โอเคนะคุณลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบการวางลายผ้านะคะแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้วางลายผ้าได้สองลักษณะวางลายผ้าได้สองลักษณะรวมไปถึงคุณลูกค้าขาตรงแขนตรงแขนนะคะเราจะใช้ตรงนี้ ตรงแขนเราวางผ้าแบบนี้ค่ะมันจะสวย โอเคนะคะให้อยู่นะคะตรงตรงตีนซิ่นตรงนี้นะคะก็จะเป็นอยู่ตรงชายตรงล่างแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมตรงแขนอันนี้คือเรื่องของตรงแขนโอเคตรงแขนเราจะวางแบบนี้ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะจะตัดนะคะเป็นแบบแหวกแขนด้านในแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบแหวกแขนด้านนอกแบบนี้ก็สามารถแจ้งได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นแบบว่าปกติเลยไม่ต้องแหวกแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะเราก็จะเย็บติดกันก็เป็นแขนปกตินะคะก็จะเป็นแขนแขนจีบไหล่แล้วก็ปกติไม่ต้องแหวกแขนอะไรใดๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าสามารถเลือกได้สำหรับรูปแบบแขนรวมไปถึงความยาวของชุดเดรสรวมไปถึงความยาวของชุดเดรสคุณลูกค้านะคะเคยใส่ชุดเดรสที่ความยาวเท่าไหร่ก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะแต่ตรงบริเวณตัวนุ่มขออนุญาตจัดทำเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าคะจัดทำนะคะเป็นกลึ่งๆนะคะเป็นแบบว่าเป็นชุดเดรสหางปลาเป็นชุดเดรสหางปลาเพราะว่าอะไรคะทำให้แบบว่าใส่แล้วดูแบบว่ามีเอวนิดนึงคุณลูกค้าขาไม่ได้แบบว่าใส่รัดรูปจนเกินไปเพราะว่านะคะผ้ารุ่นนี้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าคะเนื้อผ้าอยู่ทรงอยู่ตัวไม่ยืดไม่ย่นไม่ย้วยคุณลูกค้าขาใส่แล้วสวยใส่แล้วแบบว่าเนาะเนี่ยพอดีเลยเห็นไหมคะอ่ะถ้ากาวเต็มผืนนะอ่ะถ้ากาวเต็มผืนจากนั้นนะคะก็นำมาวางแพทเทิร์นแล้วตัดเย็บค่ะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาตรงล่างตรงด้านล่างนะเส้นรอบวงนะคะความกว้างนะคะเส้นรอบวงนะคะของชุดนี้ค่ะปลายชุดอยู่ที่ห้าสิบนิ้วเท่านั้นค่ะไม่ได้บานจนเกินไปพอดีสวยพอดีสวยพอดีใส่มากๆคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่คะรอบแจ้งรอบอกนะคะเอวนะคะสำคัญมากแล้วก็ขอสะโพกด้วยสำหรับงานชุดเดรสคุณลูกค้าขาความยาวแขนนะถ้าเป็นแขนสามส่วนนุ่มจะตัดอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วค่ะถ้าเป็นแขนสั้นนะคุณลูกค้าขา แปดจุดห้า นะคะ แปดจุดห้า นิ้วก็สามารถตัดได้แต่ตรงรูปแบบคอขอเป็นรูปแบบแบบนี้นะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายใส่กับสร้อยไข่มุกนะคะรูปแบบสั้นหรือว่าใส่กับสร้อยไข่มุกรูปแบบยาวก็สวยคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะแล้วตรงนี้จะเป็นซิปหลังค่ะตรงนี้เป็นซิปหลังนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะชุดนี้ สองพันเก้าร้อย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะนะคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะกระเป๋าเราก็ต้องมีค่ะกระเป๋าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยมีกระเป๋าสวยๆนะคะแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยนะคะแถมเป็นสีขาวขออนุญาตนะคะคุณลูกค้าค่ะกระเป๋า นะคะที่แถมให้จะมีแค่สีขาวเท่านั้น เพราะว่าอะไรคะ มันเหมาะมัน match กับทุกเฉดทุกเฉดสีเลย ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะเลือกผ้าเฉดสีไหนมาตัด ก็สามารถนะคะใส่ได้ทุกเฉดทุกเฉดเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นสีกลางๆสวยๆแบบนี้แหละเนาะสวยไหม <laughs> แถมให้ฟรีนะคะ อันนี้คือแถมให้ฟรีคุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยชุดเดรสผ้าไทยวันนี้ ตัดได้แล้วนะ <laughs> ตัดได้แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจมากๆนะคะ ที่แบบว่าเนาะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็พัฒนานะคะพัฒนารูปแบบนะคะ งานตัดเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันเป็นความต้องการของคุณลูกค้า คุณลูกค้าว่าอยากให้ทางร้านของเราตัดชุดเดรสให้ด้วยอะไรเงี้ยก็เนาะนุ่มก็กว่าจะหาช่างได้คุณลูกค้าคะการหาช่างการที่เราแบบว่าจะตัดให้แบบว่าแล้วเข้าเข้าตัวแล้วแบบใส่แล้วสวย สามารถใส่ออกงานได้แบบนี้ก็หายากพอสมควรวันนี้หาได้แล้วนะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณแรงบันดาลใจดีๆจากคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็ถ้านะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในรูปแบบชุดเดทวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายซักเครื่องได้สีไม่ตกค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยรวมไปถึงนะคะ ทางร้านนะคะก็มีมีผ้าหลายลายนะมีผ้าอยู่หลายลายด้วยนะให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปกันนะคะ สีดำก็มีหลายลายเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าอยากใส่แบบไหนอะไรยังไงนะคะ อยากดูอยากช็อปนะคะผ้าเพิ่มเติมคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านส่งรูปนะคะผ้าสวยๆไปให้เลือกโอเคนะคุณลูกค้าคะแต่อย่าลืมไปวัดรอบอกเอวสะโพกนะคะ รวมไปถึงความยาวของชุดถ้าคุณลูกค้าชอบความยาวเท่านี้แหละโอเคพอดีสวยนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้เลยบอกว่าความยาวชุด สี่สิบห้า ชุดเอ่อสี่สิบห้า นิ้วนะคะ เหมือนที่นุ่มใส่โอเคไหมคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วในเรื่องของแขนถ้าชอบเป็นแขนแบบนี้ก็บอกว่าอ่าเป็นแขนเหมือนที่นุ่มใส่แบบแหวกด้านในนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นในชุดดำมันจะเป็นแหวกแขนด้านนอก คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ติดต่อสั่งตัดโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มนะคะจะส่งรูปนะคะให้ดูให้ชมผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ